สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เรียกได้ว่าประชาชนทั้งประเทศต่างก็เฝ้ารอวินาทีสำคัญคือการประกาศผลคะแนนเลือกตั้งใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ล่าสุดมีการเผยคลิปคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิประบุว่า หมอปลายทำนายนายกคนที่ 30 โดยเป็นคลิปครั้งเมื่อหมอปลายเคยออกรายการแฉก่อนที่จะออกบวช โดยหมอปลายเผยว่าคนนั้น ที่จะได้จริงๆเนี่ย จากพวกเราเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆเป็นคนใหม่เอี่ยมเลยอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม เรียกได้ว่าหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าพิธาได้เป็นจริง ต่อไปน่ะจะเชื่อหมอปลายทุกอย่างรักเขาก้าวไกลแน่สาธุขอให้เป็นก้าวไกลท่านพิธา ถ้าทำนายเป็นจริงฉันจะทำบุญใส่บาตรและงดเนื้อสัตว์7 วันเลยอย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับความคืบหน้าอาจารย์โอเล่เผยชะตาดวงเมืองเศรษฐกิจปีนี้พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนต่อไป งานนี้ต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีวิกฤตเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจไทยและทั่วโลกแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบของการเงินอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นการทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือและจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายวางแผนการเงินดีๆปีนี้น่ะเป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดาซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจ ช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนจะมีการปฏิวัติระบบของการเมืองไปในทางที่ดีที่พัฒนาขึ้นสิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้นซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เขาตอบแบบเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมาผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังแห่งความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบให้เข้าใจง่ายๆ ในปี 2565 และปี 2566 ผู้หญิงจะโดดเด่น และมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้น ความคืบหน้า ดวงผู้นำภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวเต็ง ดวงปังแพ็คคู่ หมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานก่อนการเจาะดวงผู้นำตัวเต็ง ผ่านนามสมมุติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ หญิงผมยาว ดวงแข็ง ทุกคนช่วยเขา พระปลายพูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เกิด 21 สิงหาคม 2529 ซึ่งท่านโยมบอกว่า คนที่เกิดวันที่ 21 ปีนี้น่ะมาแรง ทุกคนสอนเขา และทุกคนก็อยากให้เขาได้เป็นคนกลางในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าง่ายและรับฟังไม่เถียงก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ จะทุกบ้านต้องมาบ้านนี้ ต้องมาคุยกับสาวคนนี้ เพื่อที่จะต่อรอง และคิดว่าต่อรองแล้วก็ได้ผลการต่อรองที่ดี แล้วก็เอื้ออำนวย เพราะว่าดูจากดวงเขาแล้ว ถึงดวงเขาจะตกโดยปกติ ด้วยความที่เขานั้นมีพื้นฐานดี ของมันไม่กระทบเขา ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งคน สองคนที่ปลอดภัย ยังไม่มีใครกระชากดวงเขาลงมา น้าหน้าปรุ ตัวสูงดวงขึ้น เมื่อถามว่าดวงถึงเป็นผู้นำประเทศไหม ตอนนี้น่ะดวงไม่ขึ้นถึง แต่ดวงขึ้นมาร่วม ยังไงก็ต้องมีผู้ชายช่วย แล้วก็ต้องมีผู้ชายจับมือรวมกัน พระปายพูดถึงน้าหน้าปรุตัวสูง ซึ่งเคยทำนายไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว กับข่าวสดมูเตลู แนะนำ 100% ด้วยความรักประเทศนะ ด้วยความรักประเทศ ให้คุณน้าหน้าปรุขึ้นเถอะ แล้วทุกอย่างจะปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งน่ะ สาวผมยาวก็ไม่ต้องหนีไปไหนด้วย เขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียว เขายังมีพ่วงอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ รถพ่วงเขายังไงก็ต้องกลับมา แต่คนที่เอากลับมาได้น่ะ ไม่ใช่ตัวเขา แต่คุณน้าหน้าปรุเป็นคนที่ฝากความหวังได้ ยืนยัน 100% ถ้าคุณน้าหน้าปรุกับผู้หญิงผมยาวร่วมมือกัน แข็งแรง แข็งแกร่ง ยังไงประเทศก็เจริญ เชียร์สองคนนี้ แต่ยังไงก็ขึ้นว่า ยังเป็นค้านอยู่นะ ณ เวลานี้น่ะ เหมือนเขาวางไว้แล้ว ว่ายังไงก็น่าจะเป็นฝ่ายค้าน ไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาล เหมือนคุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่จบ การคุยนี้น่ะยังไม่จบสิ้นเสร็จสิ้น 100% แต่จับมือกันแล้วว่าเราน่ะจะร่วมมือกันเพราะฉะนั้นน่ะคุณลุงหน้าตึงจะพลิกเกมหรือไม่พลิกเกมขึ้นอยู่กับเขาแล้วจะผิดสัจจะหรือเปล่าเพราะสัจจะเป็นสิ่งสำคัญ ความคืบหน้าล่าสุด วันชัยฟันเปรี้ยง 19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายคุณธรรมจะกลับมาชาวประชาจะรุ่งเรือง นายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า 19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายคุณธรรมจะกลับมาชาวประชาจะรุ่งเรืองขอพูดเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับดาวพฤหัสจะย้ายราศีในช่วงดึกของวันที่ 19 เมษายน 2566 จากราศีมีนซึ่งเป็นวินาศกับดวงเมืองเข้าสู่ราศีเมษที่เป็นคุณกับดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชคซึ่งเดิมเป็นวินาศก่อให้เกิดความวุ่นวายขัดแย้งแตกแยก ไม่มั่นคงไม่มีเสถียรภาพเกิดวิกฤตทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม ต่อแต่นี้เมื่อย้ายเข้าราศีเมษที่เป็นคุณกับดวงเมืองจะตรงกันข้าม กับที่ผ่านมาคือคุณธรรมจะกลับมาชาวประชาจะรุ่งเรืองเหตุบ้านการเมืองจะเป็นดังนี้ 1. อำนาจเก่าคนเก่าจะถูกบดขยี้ด้วยอำนาจใหม่คนใหม่ที่เป็นความหวังใหม่ของประชาชน 2. การปฏิวัติรัฐประหารทั้งการปกครองที่ไม่เป็นตามทำนองคองธรรมจะไม่มีเกิดขึ้นอีก 3. รัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆที่เป็นหลักของบ้านเมืองจะต้องถูกแก้ไขปรับปรุงให้ตรงไปตรงมาอยู่ในทำนองครองธรรม 4. กระบวนการยุติธรรมจะเดินหน้าทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนอย่างแท้จริง 5. พระสงฆ์องค์เจ้าเหล่าอลัชชีที่นอกรีดนอกรอยจะถูกขจัดออกไป การบริหารจัดการ กิจการคณะสงฆ์ที่ย่อหย่อนอ่อนแอก็จะถูกกระชับกำกับให้ดีขึ้น 6. การโกงกินทุจริตคอร์รัปชันจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดกวดขันทั้งข้าราชการนักการเมืองจะกระเด็นมีให้เห็นก็ในคราวนี้ 7. ดาวพฤหัสจะอยู่กับราศีเมษดวงเมือง1 ปีเป็นการ reset ประเทศ reset การบริหารจัดการ เป็นปฐมบทของความรุ่งเรืองก้าวข้ามความขัดแย้ง เกิดการปรองดองสมานฉันท์ต่อแต่นั้นจะอยู่ในเรือนกระดุมพระเศรษฐกิจการเงินการคลังและการค้าจะดีขึ้น เงินทองของประชาชนจะคล่องตัวลืมตาอ้าปากกันได้ทั่วถึงใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ดวงดาวเขาไม่ได้บอกเพียงแต่บอกว่าคนเก่าอำนาจเก่าไม่ได้เป็นทุกบทขยี้เรื่องเก่าของเก่าถูกเขย่าทิ้ง เริ่มต้นกันใหม่ สดใสกว่าเก่าแน่นอน เมื่อดาวพฤหัสนำโชคนำชัยมาเยี่ยงนี้ ก็ต้องมีพิธีต้อนรับต้นตำรับโบราณ ประเพณีวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน จึงได้จัดพิธีสวดนพเคราะห์ 19 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 19 นาฬิกาฤกษ์งามยามดี ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบ หรือภิกษุณีปาย เล่านิทานโง่เฮงลุงเปลี่ยน ดวงดิ่ง หมอปลายพรายกระซิบ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พระปายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงเจ็บมือ ลุงน่ะมือบวม คือมีครั้งหนึ่งน่ะได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอน หลังจากนั้นพอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละยังหน้าตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิต และเรานั้นต้องดูช่วงชีวิต เราว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้น่ะเหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1. จะต้องเจ็บตัว 2. จะต้องถูกคนหักหลัง 3. คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนประมาณเมษายนพฤษภาคม สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้น่ะ ดวงเขาแผ่วแผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในน่ะ เริ่มไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแรง แข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหน หมู่ไหน มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขา ด้วยปีกับอายุ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้น่ะ ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่าง มันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้น่ะคือหนักมาก คือหน้าน่ะยิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกัน ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย ก็ถอยมาหลายๆก้าว อาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน 2-3 ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน 2-3 ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้ และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาคมหรือพฤศจิกายน